บิบบี้บิบบี้เปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้พ่ออยู่นี่แล้วบิบบี้พวกมันมาแล้วบิบบี้พวกมันมาแล้ว <laughs> พวกมันมาแล้วบิบบี้ NBR กำลังมาพวกมันจับตาดูทุกที่เลยพวกมันรู้ว่าพ่ออยู่ไหนอ่ะแล้วก็บิบบี้รีบหนีมาจากที่นี่เร็วอ่านหนังสือหาพ่อแล้วบิบบี้
ไอ้นะโบนัสอยู่ในรถเหรอ โอเคได้ เดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้
บิบบี้ นี่ลูกบังคับพ่อให้ทำแบบนี้ใช่ไหม
บิบบี้มันอยู่ไหนนะ
อย่านะบิบบี้ อย่าให้พ่อทำร้ายลูกเลย บิบบี้พ่อจะไม่พูดเป็นครั้งที่สองแล้วนะ บิบบี้และนี่คือเรื่องราวจุดจบของบิบบี้ในวันนี้ แล้วลูกๆมีความคิดว่าไงบ้าง อ๋อลูกๆชอบเรื่องของบ๊อบบี้จนพูดไม่ออกใช่ไหมล่ะพ่อเข้าใจดีนะ เอาแหละพ่อไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพ่อทำอาหารให้ ไม่นะเบเบ้
ไม่ไหวแล้วจะอ้วก
พระเจ้า
ขอเข้าห้องน้ำก่อน
พระเจ้า